จุ่มเรียมซัว
โอ้มันคืออะไรเนี่ยดาว
มันคือผลไม้ดองที่กัมพูชาค่ะทุกคนให้ดูน่ากินมาก อันนี้เรามาที่ตลาดเมืองพนมเปญนะคะ โอรสซี
อะไร โอรุสีเนี่ย
โอรสซี
អូស័យ
โอรสซี
อ๋อ <laughs>
นี่ค่ะทุกคนมีหลายอย่างมากคนที่นี่ชอบกินผลไม้มากเดี๋ยวมาดู
คนมาน
ปนมา
គាត់យកប៉ុន្មានក៏បាន
mix
5000
ห้า ไหน
ចា
5,000
เฮ้ย
มุย
มวย <laughs> นี่ครับโหใส่ทุกอย่างเลยดาว
โอ้ยดูเจลเพิ่น
โอ้โหดูเฮ้ยดาวเอาทุกอย่างเลยอะ
ทุกอย่างเลยจ้า
นี่โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยมะม่วงดองป่ะ
ใช่
แล้วก็นี่
มะยม กี่อย่าง1 2 3 4 5 6 7 8 8 อย่าง
8 อย่าง
5,000
โอ้โหน้ำจิ้ม
ว้าว โอ้เขาให้น้ำจิ้มทุกอย่างเลยเหรอโอ้
โอ้โห <laughs>
หุยให้น้ำพริกแบบจุกๆเลย
นี่
ให้ทุกอย่างเลย
3อย่างเลย
ออกุล
ออกุล ออกุลจรัน
ออกุลจรัน นี่ค่ะทุกคน อันนี้ร้านขายผลไม้นะคะมีผลไม้ดองด้วยนะจ๊ะอยู่ที่กัมพูชาจ้า
เขาให้น้ำจิ้มมา3แบบ
ใช่ นี่
นี่ แล้วดูนี่เป็นร้านแบบนี้อยู่ในตลาดอะไรนะโอรุซีนะครับกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา
มาค่ะทุกคนผู้ใดเปรี้ยวปากมาเด้อมาเด้อบักม่วง
นี่แล้วตลาดนี้เขาจะขายของทั้งหมด3ชั้นเลยนะ
ใช่
นี่ให้ดูทั้ง3ชั้นนี่มีแต่ของขาย
คือสายชอบมาเดินตลาดนี้นะโอ้โหบอกเลยถูกใจแน่นอนเดินได้ทั้งวันเดี๋ยวมาดูอันนี้คือมะม่วงนะคะ
สวงวะสวงวะ
ว่ะ
เป็นยังไง <laughs>
มะม่วงกรอบมาก
ตื่นป่ะ
ตื่น สวง
<laughs> โอ้โหดู
ตาตื่นเลย มะม่วงกรอบมาก
เฮ้ยเขาให้น้ำจิ้มกะปิเหรอ
อากุ
อ๋อกุล
นอากุน
เดี๋ยวมาลองดู
อากุนอากุน
<laughs> อุ้ยหอมมากดาว
หอมมาก
อันนี้เป็นน้ำจิ้มกะปิ โอ้โห ชะงัน
โอ้ย
จุ่มเรียบซัว
ยังไงจุ่มเรียบตัว ยังไงนะ
พี่พูดไทยได้ไหม อ๋อ
นี่
<laughs>
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
มะม่วง
ไม่ใช่ภาษากัมพูชา
ภาษากัมพูชา
ស្វាយ
สวาย
สบาย
พี่จำได้เหรอ
จำได้
อ๋อถ่ายรูปได้นะ <laughs> อ๋อกุล
อุ้ยดูด้วยเหรอดูหนูด้วย ขอบคุณค่ะ โชคดีนะคะ
โอ้นี่
โอ้ยกินกับอะไรแซ่บแห้ง
<laughs>
น้ำพริกกะปิ
นี่ครับ
ตื่นเลยลุง
<laughs>
ตาสว่างเลย
สวงวะสวงวะ
มะม่วงเขากรอบลุงชิมดูมะม่วงเขากรอบมาก
ขอลองชิมดูหน่อย
มะม่วงกรอบมาก
ชอบอันนี้
มันเข้ากับมะม่วง แม่ค้าน่ารักมากเลย ให้น้ำพริกฟรีด้วย
สีน้ำพริกอ่ะ
ใช่
ใครมากัมพูชานะมาลองกินได้นะ อันนี้ไม่แพงนะดูถุงเบอร์เริ่มเลยผสมกัน7อย่าง 5,000 เรียวประมาณ40 บาทครับทุกคนอร่อยอร่อยชะงั่นชะงั่นออกุล
เปรี้ยวมาก ออกุล ส้มสบาย
<laughs> ไป